อืม ฝนตกเลยเหรอ เปิดไฟก่อนนะ ทำไมรอบนี้มันเงียบเลยผีตรงนี้เขาไม่เฮี้ยนเหรอ เฮี้ยนแล้วเฮี้ยนแล้ว ตัวอะไรวะ
ออกจากไหนอะ
เนี่ยออกต้น
ออกจากแถวหน้าห้องน้ำ
ได้หน้าห้องน้ำตรงต้นไม้เลย
อีกแล้วเหรอ
ทำไมผีตัวนี้เขาไม่เดินไม่เดินไปคนทำไมมันลอยไปแปลกวะ โมเดลผีกูบั๊กปะเนี่ย อ้าวเฮียไฟบั๊กเลย มีโมเฟส motion มีอะไรปะ ไม่มีนะ อันนี้ทุกคนเห็นไฟบั๊กปะ
ใช่
เราต้องนั่นต้องปิดเปิด
ไฟอะไรบ้าของ
ไฟกลาง
หนูไม่เห็นอะ
ล่าอะไรเนี่ยวะ ไหนวะ เฮ้ยออกมาจากในเต็นท์
เฮ้ยเอ้ยข้างหลัง
อ้าวเบียร์แตกเหรออ้าว
เออ
หายเบียร์
ลุงลากมานี่หน่อย
ไม่ตายไปแล้วเบียร์มันฆ่าเบียร์ไปแล้วน่าจะเลิกล่าแล้วมั้ง
มาจากตรงเต็นท์อะออกมาข้างหลังเขาอะ
ใช่ออกมาจากเต็นท์ฟ้าเมื่อกี้ ยายยังเขียนอยู่
มันก็ต้องย้ายกล้องด้วย ล่าล่า
ทำไมผีอยู่ใกล้
หลังลง
ติดปะเบียร์ ไม่ติด
ไม่ติด ไปให้
อ่ะ
โอเคสองดาว ทำไมเขาแวบถี่จังวะตัวเนี้ย
กระพริบถี่มาก
เหลืออี เอ็ม เอฟ
แล้วไฟบั๊กไปแล้วด้วยไอ้สัตว์ ผีมันออกจากตรงไหนวะสรุปกูดูไม่เห็นสักทีเนี่ย
อยู่แถวต้นไม้เนี่ยแหละ
แต่เมื่อกี้มันไม่ได้เกิดตรงไม้นะมันเกิดตรงศพเบียร์เมื่อกี้
ใช
ที่ผมเจอ
่
อยู่ดีก็เกิดตรงศพเบียร์เฉยเลย
ใช่น่าจะอยู่แถวต้นไม้เนี่ยแต่เกิดกว้างมากเลย
ทำไมกล้องมันวางแปลกๆวะ
เขาตายไงเมื่อกี้เขาวางกล้องเอ้ยเขาถือกล้องอยู่
ตรงผีอยู่ตรงที่ลุงวางเหรอ
อ้าวอยู่ตรงต้นไม้อีกอะ
อืม
เกิดตรงไหนกันแน่วะเบียร์
เกิดตรงต้นไม้ไงเกิดแถวต้นไม้อะ
วงเกิดมันกว้างมาก
ใช่วงเกิดมันกว้าง เออเบียร์วงไรจู
ทำไมอ่ะ
อ๋อมันเฮียน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
มันเร็วๆตรงกล้องเหรอ
เดี๋ยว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  หรือโปรโตไกด์วะ
ไม่เร็วตรงกล้องนี่
หรือโปร
บอกแล้ว
ไม่ไม่
โตไกด์วะ
ว่าผีตอนนี้ทุกตัวมันโยนของเบียร์อย่าไปคิดเยอะ
ไม่ไม่ เราเราเราไม่ต้องเดาหลักฐานมันได้ครบเดี๋ยวเราหาหลักฐานเอา
ถ้าลุงไม่ตายก่อนนะ
ใช่มีแววจะตายด้วยผมบอกเลย ผีมันเกิดตรงนี้ไม้เขนอยู่กับเบียร์เนี่ยมันหายไปไหนวะ เอ่อ อันนี้มันมีดเนี่ยไม่ใช่ไม้เขน
เบียร์ไม่ได้หยิบมานะ ไม่เขียน
ถ้าตรง เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ้ยไม่เขียนเบียร์หยิบไปดิ
แต่เขาล่าผีอยู่เนี่ย แต่เกิดตรงนี้เลยนี่
ข้างหน้า
แคมป์ไฟอ่ะไม่มีออบนะ
ใช่เกิดหน้ากล้องนะเมื่อกี้ถ้ายังมีออกพลอยต้องเห็น
คือคือกูย้ายกูย้ายไปวางตรงต้นไม้แม่งไปเกิดตรงแคมป์ไฟ
แต่ตรงตรงต้นไม้แหละแต่ว่าวงถ้าดูจากไม้กางเขนที่ลุงวางไว้หลังต้นไม้อะวงแคบมาก
เออวงแคบมากไม่ใช่เดมอนเออแต่แล้วไม่ต้องเดากูจะหาหลักฐานครบไม่ได้มึงล่าผีอย่างนี้ ดูหัวล้อกวนตีนกูด้วย
ลา
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ได้ที่อยู่มันชัวร์เลยว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ย ได้เหรอ
ใช่ เกิดหลังเต็นท์
เป็นบ้าเหรอไอ้ผี
ล่าถี่มากๆเลย
พอพอย้ายดอทปุ๊บมึงไม่เกิดอีกที่ แล้วผีล่ากูวัดไม่ได้ด้วยประเด็น ไม่ต้องทำอาหารแดกและยาก็ไม่มีเอ๊ะหรือว่ามียาวะมีปะพอยาในรถอะ
ไม่มี
ไม่มียาให้แดกด้วย
รีบคุยสปีดสปีดบอกสปีดบอกคุยหมดเลย
เกิด ไม่ไม่ยังไม่รู้เลยผีอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
ก็ตรงต้นไม้แหละแถวๆนั้นแหละมันออกตรงนั้นตลอดเลย
โอเค เอา spirit box กัน
ไปเช็คประตูให้ลุง
ไม่ไม่ผมอยู่ที่รถ เอ่อหลักฐานที่น่าจะเช็คได้อีกก็เอา spirit box ก่อนนั้น
อ่า
เกิด
เกิดต้นไม้เหมือนเดิม
ผมว่าตรงผมว่าต้องเอา DOTS ไปวางนู้นแล้วเปล่าวะ
อยู่ตรงต้นอยู่ตรงหลังต้นไม้
ใช่
กล้องมีหันไปทางต้นไม้บ้างวะตอนนี้
มีตัวหนึ่ง
มี มีสองตัวเลย
ดอทไม่น่ามีเลยปะ หรือเปล่าวะ
ฆ่ามันเจ๊ฆ่ามัน
เอา crucifix ไปวางตรงแถวต้นไม้อะ
อีก crucifix อันหนึ่งมันหายไปไหนไม่รู้อะ
อ่ะ
เจออยู่อันเดียว
ก็ต้องถามคุณทั้งคู่อ่ะ
ผมถือมา
อันหนึ่งอีกอันหนึ่งเขาเป็นคนถือไงแต่เขาตายก่อน
Are you here? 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 Are you here?
ทำไมพอลุงย้ายมาขึ้นเข็มมาตรงนี้แล้วมันเลิกล่าเลย
Spirit Box ไม่ตอบใช่ไหม
ไม่ตอบสักที่เลย
ล่า เลิกละเอติดไม้กางเขนแล้วลุง
อ้าว
ไมลิ่งอ่ะพลอยว่า
อี เอ็ม เอฟ สอง
ก็อยู่ ก็อยู่ตรงนี้เลยทั้งนั้นนะ
เออที่ผ่านมาพอได้ยินเสียงปิดประตูป่ะ
คือประตูด่านนี้มันนับไม่ได้เบียร์เมื่อวานพอเจอเจอไมลิ่งกับกับลุงมันปิดประตูสองที
ใช่ปิดประตูสองทีไมลิงด่านเนี้ยงงเหมือนกันพลอยบอกว่าเพราะประตูมันน่าจะมีสองฝั่งมันเลยปิดสองที
อืมพอคิดว่างั้นนะมั่ว
Spirit box ไม่ตอบ freezing ไม่มี เพราะว่าไม่ขึ้นควันเลย
เหลือไมลิ่งแล้วอ่ะ
ยินเสียงเปิดประตู
อะไปอยู่ในห้องน้ำเหรอ
มี fingerprint ปะล่ะ
ล่า
เกิดที่ไหน
เดินออกมาจากห้องน้ำ
เอาเอาเอามาจากห้องน้ำเฉยรอบนี้
เอาดีแล้วดิ ถ้ามันย้ายเข้าไปในห้องน้ำเดี๋ยวเอาของไปจัดในห้องน้ำได้
เอ๊ะแต่เมื่อกี้พอไม่ได้ยินเสียงประตูเลยแฮะ
เออไม่ได้ยินเหมือนกันว่ะเดี๋ยวพลอยลอง
ที่พอล่าเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงประตูนะ
เออผมก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน แล้วตอนบอเบียร์บอกผีล่าผมก็ไม่ได้ยินเสียงประตูพับด้วย ออกไปจากห้องน้ำสินะ เบียร์ด้อมๆมองหากางเขนที่ผมมีอันหนึ่งได้ปะทำไมเหมือนเห็นมันโยนของตรงกลางเลยวะ
เบียร์เบียร์
เบียร์เบียร์โยน
อ๋อเบียร์โยน เอ้ยเหี้ยไม่อยู่
ฮะ
ภูมิไม่ลดในห้องน้ำอ่ะ
เดินกว้างเหรอ
ใช่กว้างมากเลยพอ
ปัญหาคือเราไม่ได้ choice อะไรเลยตอนเนี้ย
ใช่ไม่ได้สักช้อยเลย
ทั้งๆที่เขาไม่ได้ซ่อน choice อะ
เออ
ไม่เจอจุดที่เขาอยู่แบบจริงๆเลยไง
ใช่ แต่องศาวัดไม่ได้ด้วยวัดยากที่หมายเพราะว่าฝนแม่งตกเนี่ย
นี้มันวัดยากด้วย
แต่ในห้องน้ำมาสิบเอ็ด
เบียร์ดูว่างนะ
สิ่งที่เขาทำมันมีประโยชน์นะ เดี๋ยวให้ลุงลากผ่าน
แต่เดินขนาดนี้ เดินเดินขนาดนี้ไม่น่ามี freezing เลยปะ
ถ้ามีไอต้องออกปากแล้วล่ะ
เออนั่นน่ะดิ
ตอนนี้ choice ที่พลอยตัดทั้งหมดมันเหลือไมลิ่งแล้วอะ
งั้นเรากาไมลิ่งได้ไหม
ไปรับเบียร์ไหม
เออไปรับเบียร์ด้วย
ติดก็ไม่เป็นไรหรอกมันนานละ
หา ไม่ใช่หรอก หาผีไม่เจอ
ลุงขึ้นรถ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
อ้าว
อยู่ข้างหลังพลอย
อ่ะ
ตอบยังเบียร์
อ่ะ แล้วพลอยเห็นใครอยู่ข้างใน
ตอบแล้วเบียร์ตอบตะไคร้ไป
ผมตอบไมลิ่งตามพลอย เพราะตอนตอนเบียร์บอกผีล่าไม่ได้ยินเสียงกระทั่งผีพับประตูด้วย งงอันนี้งงจริง
พลอยแค่ตัด choice ที่มันที่พลอยไม่เห็นอะ
เฉดว่ะ
เฉดมันต้องมีอะไรนะ
อ่ามี
Freezing
Freezing
ฟี freezing
Freezing อี เอ เอฟ ห้า
อีท่าแล้วก็ ghost writing ครับ
Freezing ตรงไหนอะ
ไม่ฟรี
เมื่อกี้เฉดเหรอ
เราไม่เจอจุดที่มันอยู่จริงๆไงพลอย
เออเออเราไม่เจอจุดที่มันอยู่แต่เมื่อกี้ผมเดินผ่านหมดแล้วตอนนี้จุดที่ต้องใส่คือในเต็นท์เนี่ย
อืม
ถ้างั้นอ่ะในเต็นท์ยังไม่ได้วัดอุณหภูมิอ่ะเพราะมัน
แต่มันเกิดกว้างมากนะเพราะว่าทุกครั้งที่มันเกิดมันเกิดนอกเต็นท์เกือบตลอด